สำนึกของสังคม โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
กลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกันกับทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติค่ะ ถึงเรื่องราวของ บุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยของเรานะคะ เรื่องนี้ทางกสม.เองจะมีแนวทางในการส่งเสริมและคุ้มครองบุคคลเหล่านี้อย่างไรบ้างนะคะ เราจะไปพูดคุยกันกับคุณอารีวรรณ จตุทองค่ะ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ คุณอารีวรรณอยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ พี่อารีวรรณคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ที่กำลังติดตามรับฟังรายการนี้ ทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ อ่า เราก็ เป็น
มาคุยกันวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ
ใช่
เอ่อ บุคคลไร้สัญชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนะคะ ซึ่งก็มีจริงๆแล้วก็มีหลายชาติพันธุ์มากเลยนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่
ค่ะ
เหนือสุดลงไปจนถึงใต้สุดของเราค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีหลายชาติพันธุ์มาก ตรงนี้เองในทางกสม.เองก็มีแนวทางถึงการส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองสิทธิ์ของคนเหล่านี้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากให้พี่อารีวรรณช่วยเล่าถึงสถานการณ์และแนวทางให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
อ๋อ ยินดีค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เอาทาง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ เรา เอ่อ มีมุมมองต่อกลุ่ม เหล่านี้นะคะ เราให้ ให้ เอ่อ เรียกว่า เป็นบุคคลที่มีปัญหาในเรื่องของสถานะและสิทธิ์ค่ะ หมายถึงว่า
อืม
เอ่อ กลุ่มของบุคคลที่มีปัญหาเรื่องของสถานะและสิทธิในประเทศไทยเนี่ย แบ่งเป็นสามกลุ่มใหญ่นะคะ หนึ่งก็คือกลุ่มแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติจากประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
กลุ่มคนไร้รัฐหรือไร้สัญชาติ
อืม
แล้วก็กลุ่มผู้แสวงหาที่พักพิง หรือผู้ลี้ภัยนะคะ
อืม
ทีนี้ประเด็นที่เราจะเจาะก็คือเรื่องของกลุ่ม ไร้รัฐ หรือไร้สัญชาติเนี่ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียกได้ว่า
อ๋อไร้สัญชาติค่ะ
มีมากทีเดียวนะคะ ไม่ใช่น้อยๆ เป็น
ค่ะ
หลักหลายแสนคนเลยนะคะ ทุกวันนี้ ซึ่ง เอ่อ ทางกสม.เองก็ได้ติดตามนโยบายนะคะ แนวทางการดำเนินงานของทางกระทรวงมหาดไทย โดยเฉพาะ ก็คือกรมการปกครองนะคะ ในการขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นการ งานที่เกี่ยวข้องกับงานสัญชาติ และก็สถานะบุคคล ว่าจะทำงานในลักษณะของการทำให้เกิดการยุติสภาวะการไร้สัญ- สัญชาติ หรือรัฐไร้รัฐหรือไม่นะคะ เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยได้ไปลงนาม เอ่อ เป็นคำมั่นไว้ในการประชุมระดับสูงว่าด้วยสถาน ได้เรื่องของภาวะของการไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะ ซึ่งจัดโดยสำนักงานข้าหลวง ข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาตินะคะ หรือว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องกลับมาดูว่าสถานการณ์ในประเทศของเรานะคะ มันมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคอะไรบ้าง ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนไร้รัฐหรือว่าไร้สัญชาตินะคะ ก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะว่า เอ่อ คนไร้รัฐไร้สัญชาติที่อยู่ในประเทศไทยของเราเนี่ย เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร ซึ่งก็จะพบว่ามันมีตั้งแต่การตกหล่นของการสำรวจทะเบียนราษฎร์ของไทยนะคะที่ไม่ได้มีการ
อื ม
แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการ เนื่องจากว่าเขาอยู่บนพื้นที่สูงห่างไกลใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ อยู่ใน พื้นที่ที่ไม่ได้เข้าถึง สามารถที่จะเดินทางมาแจ้งยัง เอ่อ ทางอำเภอหรือผู้ใหญ่บ้านได้โดยสะดวกเนี่ยนะคะ หรือว่าเข้ามาอพยพไปอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานแล้ว แต่ก็ยัง ไม่ได้รับสถานะ ทางกฎหมายนะคะ ซึ่งพอการที่ไม่ได้รับสถานะทางกฎหมายเนี่ยไม่ก็คือทำให้ได้รับสิทธิต่างๆ เช่น สิทธิการเข้าถึงสิทธิสุขภาพ หรือว่าการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของผู้พิการ
อืม
หรือว่าการประกอบอาชีพบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำไม่ได้เพราะว่ามันมีข้อจำกัดว่าทำได้เฉพาะคนสัญชาติไทยเท่านั้น อย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ
มันก็จะเป็นปัญหาที่เรียกว่าสั่งสมมาอย่างยาวนาน จนในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ปีไม่ใช่ปัจจุบันนะก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เราก็มีข้อมูลว่า
ค่ะ
บุคคลที่มีปัญหาเรื่องของสถานะทางทะเบียนเนี่ย ตอนนี้มีประมาณ เกือบเกือบห้าแสนราย
อืม
หรือห้าแสนคนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแบ่งออกมาเป็นกลุ่มต่างๆนะคะ
ค่ะ
มีด้วยกันเจ็ดกลุ่มนะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน กว่าราย แล้วก็มีเป็นปัญหาของบุตรของชนกลุ่มน้อยเหล่านี้นะคะ
อืม
อีก
อ้อ
ประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าราย
ค่ะ
แล้วก็ยังมีกลุ่มที่สามคือกลุ่มเครือญาติที่เกี่ยวพันกับชนกลุ่มน้อยเดิม แต่ตกสำรวจนะคะ อีกประมาณ
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ารายนะคะ แล้วยังมีกลุ่มเด็กแล้วก็บุคคลในสถานศึกษานะคะ
ค่ะ
เอ่อ อีกประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน ราย แล้วก็ยังมีกลุ่มบุคคลไร้รากเหง้าอีก เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าราย
อื
แล้วก็มีกลุ่มบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศนะคะ
ม
อีกสี่รายอย่างกรณีของน้องหม่องนะจำได้ไหมคะที่น้องหม่องที่เคย
อ้อ ค่ะ
เอ่อ ปา
คว้ารางวัล
พับกระดาษปาไปแข่งจนได้รางวัลกลับมานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็มีกลุ่มที่เจ็ดก็คือกลุ่มที่ เป็นบุคคลแจ้งเกิดในประเทศไทย แต่ว่าใช้บัตรหรือสูติบัตรเนี่ยเป็นหมายเลขศูนย์อีก ประมาณอีก แปดหมื่นแปดพัน กว่ารายด้วยกันนะคะ
อืม
นี่คือปัญหาว่าเรามีภาพรวมของคนที่ยังมีปัญหาเรื่องของฐานะทางทะเบียนเนี่ย เป็นที่มาของ สี่แสนแปดหมื่น กว่ารายเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งทุกวันนี้เราก็ติดตามนะคะว่าทางหน่วยงานภาครัฐก็คือกระทรวงมหาดไทยหรือกรมการปกครองเนี่ยได้ดำเนินการอย่างไรบ้าง เท่าที่เราทราบก็คือว่ากรมการปกครองเองก็มีนโยบายในการที่จะ เอ่อกำหนดให้งานด้านสัญชาติแล้วก็ฐานะบุคคลนะคะ เป็น เป็นงานสำคัญของกรมนะคะ แล้วก็ มี เอ่อกำหนดเป้าหมายให้มีอำเภอนำร่อง เจ็ดสิบเก้า อำเภอนะคะ ขับเคลื่อนงานด้านสัญชาติแล้วก็ฐานะบุคคล
อืม ค่ะ
โดยการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ
ค่ะ
เอ่อ มารันงานเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มีงบประมาณสนับสนุนให้กับ อำเภอกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้นะคะ เพื่อให้เป็นการฝึก อบรมนะคะ ในการในโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ช่วยนายทะเบียน เพราะว่าตอนนี้เราพบปัญหาอย่างหนึ่งคือว่าคนทำงานที่เป็นนายทะเบียนเนี่ย ทำกันไม่หวาดไม่ไหวว่าง่ายๆเพราะว่าเราก็จะรู้กันนะคะ
อื ม
ว่าอำเภอไหนบ้างเนี่ยที่จะมีคนที่มา
ค่ะ
เอ่อ ขอยื่น
อะฮะ
ให้ ขึ้นทะเบียนนะคะ เป็นจำนวนมากเลย
ค่ะ
เพราะ เอ่อ อำเภอชายขอบนะคะในภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ก็มีนะคะทีนี้
อืม ค่ะ
เราก็จะพบว่าพอไปยื่น เอ่อ ประดังประเดอยู่ที่อำเภอหรือในทะเบียนท่านนั้นก็จะแบบทำงานกันไม่ไหว เพราะว่ามีคนทำงานก็ไม่แตกต่างกับอำเภออื่นนะคะ
อืม
อาจจะมีสัก
อา ใช่
ไม่เกินสิบคนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอมันมีจำนวนที่ต้องไปตรวจสอบทางทะเบียน ซึ่งมันต้องไปตรวจสอบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องความ
อืม
อ้าว คุณเกิดที่นี่ไหม อ้าว คุณมีใบ แจ้งเกิดไหม อ้าว คุณมีพยานบุคคลที่จะยืนยันได้ไหมว่าคุณเกิดในเมืองไทยจริง คุณเป็นลูกคนนั้นคนนี้คือมันต้องใช้พยานหลักฐานอีกมากมายนะ
อืม ค่ะ
มันต้องมีคนที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะลงไปช่วย ทีนี้ก็เลยมีการจัดอบรม พัฒนาศักยภาพผู้ช่วยเหลือนายทะเบียนอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าปัญหาอันนึงที่เป็นปัญหาใหญ่
อ๋อ
ก็คือเรื่องของ เอ่อ การทุจริตคอร์รัปชัน อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงนะคะว่า
อื มค่ะ
ในทางมหาดไทยเองเนี่ย ก็ได้มีการกำชับห้ามไม่ให้มีเจ้าที่นะคะ มีการแสวงหาหรือเรียกรับผลประโยชน์ หรือสิ่งตอบแทนจากการดำเนินการด้านสัญชาติ
อืม
แต่เรื่องนี้ก็ยังเป็น เอ่อ ปัญหาอุปสรรคใหญ่ใน ในการที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับ เอ่อ กรณีนี้ได้ เนื่องจากว่าก็ยังพบคนต่างด้าวนะคะ สวมชื่อบุคคลเป็นสัญชาติไทย
อ๋อ
โดยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็
อืม
ไปใช้สิทธิ์ในการประกอบธุรกิจ ที่เป็นลักษณะต้องห้ามตามตัว เอ่อ พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวอยู่นะคะ
อื
ทีนี้มันก็จะมีลักษณะของการเมื่อตรวจเจอปัญหานี้เกิดขึ้นนะคะ
มค่ะ
ก็ต้องเพิกถอนสัญชาติไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องมีการดำเนินการสืบสวนขยายผล
อืม อืม
บางครั้งเนี่ยมันก็ทำให้เจ้าหน้าที่เองที่ ที่เขาเองเอ่ออาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็กลัวนะเกิด
อืม
ทำอะไรผิดพลาดไปไม่ได้สิทธิ์หรอกแต่ว่า
ค่ะ
เอ่อมีการทำงานที่อาจจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรได้ก็จะกังวลคือด้วยความที่ไม่ค่อยแม่น
ค่ะ อา
ในเรื่องของเอ่อองค์ความรู้ในระเบียบต่างๆซึ่งมันมีการแก้ไขเพิ่มเติมมีหนังสือชี้แจงอะไรอาจจะไม่ไม่มั่นใจเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเอ่อเราก็คงคงจะกลัวว่าอายุราชการเรามาบัดนี้แล้วเกิดว่าผิดพลาดถูกตั้งสอบ
ค่ะ อืม อืม ๆ
วินัยอะไรอย่างนี้นะคะก็จะนำมาซึ่งความเดือดร้อนก็ทำให้เกิดความล่าช้าในเรื่องของการแก้ไขปัญหาสถานะทางทะเบียนของผู้มีปัญหาเรื่องของสัญชาติด้วยอันนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งมันก็มาตกกระทบกับบุคคลเหล่านี้นะคะที่ยัง
จริงค่ะ อื ม
ไร้สัญชาติอยู่แล้วก็รอการขึ้นทะเบียนทำให้มันมีจำนวนที่ค้างค้างอยู่หลายแสนคนในปัจจุบันนี้ซึ่ง
ค่ะ อืม
สิ่งที่ห่วงใยต่อมาคือโอกาสที่จะเพิ่มจำนวนเนี่ยมันก็จะมีขึ้นได้เรื่อยๆเพราะว่าเขาเหล่านี้ก็อาจจะมีครอบครัวมีลูกขึ้นมาใช่ไหมคะลูกก็จะกลายเป็นลูกของเอ่อบุคคลที่ยังไม่ได้รับสถานะทางทะเบียนแล้วเด็กเหล่านี้เกิดในประเทศไทยแต่เอ่อ
อ้อ ค่ะ อืมค่ะ คนไร้สัญชาติ อืม อืม
ประเด็นคือพ่อแม่ยังไม่ได้รับสถานะทางทะเบียน
อืม
ตัวเองก็อาจจะต้องอยู่ในฐานะที่ยังไม่ได้รับสถานะทางทะเบียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็น
อืม
เป็นเรียกว่าจำนวนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะไม่ทันกับการที่จะเร่งดำเนินการให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วระหว่างนี้มันก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของสิทธิต่างๆซึ่งยกตัวอย่างที่ที่พบตอนนี้นะคะกสมเนี่ยเจอก็คือเรื่องของกรณีเด็กนักเรียนที่มีเลขประจำตัวขึ้นด้วยอักษร
ค่ะ
G ก็คือกลุ่มเด็กนักเรียนที่ไม่ได้ถือครองสัญชาติไทยนั่นเองซึ่ง
อา อ๋อ
เด็กที่ไม่ได้ถือครองสัญชาติไทยเนี่ยนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการไม่ได้รับสิทธิด้านสุขภาพนะคะเรื่องของเอ่อประเด็นนี้เรื่องสำคัญนะคะเพราะว่าปัญหาเป็นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานด้านสาธารณสุขนะคะจนไปถึงมันมีแม้กระทั่งกรณีเรื่องของเอ่อการอุดหนุนเงินงบประมาณอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนก็ก็มีประเด็นที่ร้องเข้ามานะคะ
อืม ค่ะ อ๋อเออ ค่ะ
เอ่อที่เราทราบนะคะแล้วก็เป็นข้อมูลในเรื่องของว่าอ๋อแล้วจะทำยังไงต่อไปซึ่งตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะคะทางกสมก็ทราบว่าทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็ได้หารือไปทางกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ค่ะ
จนเป็นที่มาว่าในส่วนนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งได้รับการอุดหนุนจากรัฐเพื่อเป็นค่าอาหารกลางวันและอาหารเสริมกับสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอนในระดับประถมวัยจนถึงระดับประถมศึกษาเนี่ยก็สามารถอุดหนุนงบประมาณค่าอาหารกลางวันแล้วก็จัดซื้อ อาหารเสริมให้กับสถานศึกษาในความดูแลของตนเองได้นะคะ ตามจำนวนนักเรียนที่มีอยู่จริง
ค่ะ
ซึ่งในความหมายนี้นะคะ ตามจำนวนนักเรียนที่มีอยู่จริงเนี่ย ก็ให้รวมไปถึงนักเรียนที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร์หรือว่าไม่มีสัญชาติไทยด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่า อ๋อเขาไม่มีสัญชาติ
ค่ะ
ฉันไม่ ฉันไม่มีงบดูแลอะไรเงี้ย ไม่ใช่
อืม
ตรงนี้เนี่ยมีการหารือเพื่อแก้ปัญหานี้แล้ว แต่ว่า
ค่ะ
ช่วงต้นก็อาจจะมีความสับสนใน ในบางพื้นที่ที่ยัง
อืม
ไม่ทราบรายละเอียดพวกนี้ รวมถึง
ค่ะ
เอ่อ ล่าสุดก็คือเรื่องของการออกหนังสือรับรองวุฒิทางการศึกษา อันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันว่า
อืม
ถ้าเกิดเขาได้ร่ำเรียนแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ออกวุฒิรับรองให้เขาเนี่ย นั่นหมายถึงว่าต่อให้เขาจบการศึกษา
อืม
เขาไม่มีวุฒิที่จะไปยื่นสมัครงาน ก็จะกลายเป็นปัญหาว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีงานทำใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เป็นภาระกันอีกต่อไปในแง่ของการที่ต้องรับการอุดหนุนช่วยเหลือจากรัฐตลอด ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นเรื่องของการที่เขาเข้าถึงการศึกษาให้ให้ได้เรียนหนังสือแล้วเนี่ย
อืม
เราก็ต้องควรจะต้องมีการออกวุฒิรับรองให้กับเขาด้วย เพื่อที่จะเขาจะได้วุฒินี้นะคะ
อืม
ไปสมัครเพื่อจากการประกอบอาชีพต่อไปอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือ
ก็จะเป็นประเด็นที่เรียกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะคะ ในเรื่องของเอ่อการดูแลกลุ่มที่เรียกได้ว่ามีปัญหาเรื่องของสาธารณะอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ จ จริงๆแล้วเป็นประเด็นละเอียดอ่อนมากเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มี มีความซับซ้อนอยู่ในหลายเรื่องราวด้วยกัน แต่ก็เห็นใจเจ้าหน้าที่ภาครัฐด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เอ่อ ภายนอกอาจจะดูว่าแม้เรื่องนี้ก็ทำไมไม่ทำล่ะ แต่ในความที่เราอาจจะมองแค่ผิวเผินว่าเรื่องแค่นี้ทำไมไม่ทำซะให้มันเสร็จเนี่ย มัน มันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น อ่า ตามที่พี่อารีวรรณบอกมาทั้งจำนวนบุคลากรนะ
ค่ะ
แล้วก็พอมันเกิดเหตุอะไรขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เอ่อ คน คนดีก็มีทุกแวดวง คนไม่ดีก็มีทุกแวดวงเหมือนกัน อ่า นะคะ เพราะฉะนั้น
<chuckles> ค่ะ
เอ่อ เจ้าหน้าที่ที่ ที่ทำตามขั้นตอนอ่าทำงานตามขั้นตอนเนี่ย
ทำงานตรงนี้น่ะค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
เขาก็คงไม่อยากจะคั่งค้างอะไร อยากจะทำให้มันถูกต้องให้มันเสร็จสรรพ แต่มันก็ไม่ได้ง่าย ไหนจะเป็นการไปตรวจสอบความถูกต้อง
ใช่ค่ะ
ไหนจะมีการแฝงยัดไส้มาอีก ซึ่ง
อืม
ถ้าแจ็คพอตโดนตรวจขึ้นมาหรือเป็นอะไรขึ้นมา เจ้าหน้าที่ที่ทำการดำเนินการให้นั้นกลายเป็นคนผิดโดยไม่ได้ตั้งใจน่ะ
ค่ะ ก็
ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ด้วย
ใช่ค่ะ บาง บาง บางครั้งก็เกิดกรณีนี้ที่ ที่ได้ข้อมูลนะคะ
อ่า
คือว่า เอ่อ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเป็นลักษณะของการไปเรียกรับอะไรเลย
ค่ะ
แต่ว่ามันมีข้อผิดพลาดและถูก
อื ม
เอ่ อาจจะเป็นเดี๋ยวนี้นะคะ การตรวจสอบจดหมายน้อยบัตรสนเท่ห์อะไรอย่างนี้นะคะ
เยอะด้วย
เอ่อ แล้ว
อืม
ค่ะแล้วก็ถูก ถูกเรียกสอบ ถูกพักงานโดยที่เขาเองเขาก็จะรู้สึกว่า อ้าว เราทำงานเพื่อ เอ่อ
เพื่อพี่น้องประชาชนนี่แหละอ่า
ความถูกต้องเพื่อเรื่องของสิทธิมนุษยชน และสุดท้ายก็ถูกตั้งกรรมการสอบกว่าจะแก้ข้อกล่าวหานี้หลุดได้ก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีอะไรอย่างนี้ค่ะ
นาน
อาจจะเป็น
ค่ะ
เป็นประเด็นอันนึงที่ทำให้เจ้าหน้าที่เองก็เริ่มรู้สึกกังวลใจกับการทำงานด้วย อย่างที่ว่านะคะ
อืม
แล้วก็ประกอบกับเรื่องของบุคลากรที่ยังมีจำนวนไม่มากนักนะคะ ในพื้นที่อย่างทางภาคเหนือ เชียงใหม่ เชียงรายอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะพบกรณีนี้นะคะ จนมาถึงเป็นเรื่องของการทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงานด้วยกันซึ่งกสม.เองก็ทำงานร่วมกับทางกระทรวง
อื ม
เอ่อ มหาดไทยนะคะ แล้วก็สถาบันการศึกษาก็คือทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
ที่จะมาทำงานในแง่ของการส่ง
อ๋อ
เอ่อ นักศึกษาหรือคณาจารย์ที่คิดว่ามีความพร้อมนะคะ ไปช่วยเหลือสนับสนุน
อื
ให้กับทาง
ม
เอ่อ กรมการปกครองหรือว่าที่อำเภอนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของการช่วยในประเด็นของการติดตามหาข้อมูลพยานหลักฐาน
ค่ะ
การขึ้นทะเบียนอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายเวลาเรา
อืม
เอ่อ ให้อำนาจที่จะให้สัญชาติเขาเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ทางมหาดไทยอยู่ดีอะค่ะ
อืมค่ะนะคะคือทำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้แหละนะคะในกรณีนี้คือคือซึ่งจริงๆก็ทุกทุกเรื่องทุกเหตุการณ์นะคะมันต้องเป็นความร่วมมือกันของหลายๆฝ่ายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งความร่วมมือที่เราได้เห็นบทบาทของกสมเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับทราบสถานการณ์แล้วก็พยายามที่จะประสานกับทุกฝ่ายด้วยในขณะเดียวกันฝ่ายเดิมที่เขามีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วเราก็เห็นถึงปัญหาของเขาเขาก็บอกแหละว่าปัญหาของเขาคืออะไรมันก็ต้องช่วยกันขยับไปทีละจุดทีละนี่ก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อยละค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าต้องใจเย็นกันมากๆในทุกๆเรื่องที่จะต้องทำการแก้ไขเพราะว่าปัญหามันไม่ใช่เพิ่งเกิดเนาะปัญหามันเกิดมา
ค่ะ ค่ะต้อง
ระยะหนึ่งระยะยาวแล้ว
ต้อง ใช่ค่ะ ต้องขออนุญาตนิดนึงว่าทำไมกสม.ถึงได้เข้ามาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ค่ะ
เนื่องจากว่า
ค่ะ
เอ่อ ทางคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ย เราก็ต้องมีหน้าที่ในเรื่องของการผลักดันให้เป็นไปตาม
อืม
เอ่อ กติการะหว่างประเทศนะคะ และตัวรัฐธรรมนูญเอง
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของกติการะหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องสำคัญเนี่ย มันก็มีอยู่ประมาณ สามสี่ ฉบับนะคะก็คือหนึ่งเรื่องของกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมือง
อืม
สิทธิทางการเมืองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กติการะหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่โดยตรงเฉพาะกับเรื่องนี้ก็คืออนุสัญญาว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ
อืม อ่า
ในทุกรูปแบบนะคะและอีกเรื่องนึงสุดท้ายก็คือเรื่องของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อ
ในกรณีของคนที่มีปัญหาเรื่องของฐานะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสิทธิต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะมีเรื่องของ ความเป็นครอบครัวแล้วก็มีเรื่องของเด็กที่เกิดขึ้นจาก
อืม เข้ามาด้วย
คนเหล่านี้นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
ทางกสมเองก็ต้องติดตามการทำงานเพื่อให้เป็นไปตามกติการะหว่างประเทศนะคะ
อืม อืม ค่ะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีที่มาที่ไปแหละค่ะ แล้วก็อยู่ในช่วงขั้นตอนของการที่จะดำเนินการประสานนะคะ
ค่ะ
ที่จะร่วมมือกันแก้ไขต่างๆ
ค่ะ
ก็รอติดตามกันไป เดี๋ยวอาจจะได้ติดตามกันต่อในเรื่องนี้ในโอกาสต่อๆไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณ
ค่ะยินดีค่ะ
พี่อารีวรรณ จตุทองมากค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรา ดูเวลาแล้วหมดเวลาของสำนึกของสังคมแล้วค่ะ นะคะ ดิฉันอาดาสุคนธสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
คุณอารีวรรณ จตุทองกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะคะ รวมถึง